กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพุธที่สี่เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ตรงกับขึ้นสี่ค่ำเดือนยี่นะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากันทางจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะเจ้าเป็นข่าวจากกองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อมนะเจ้า ในเรื่องของการดำเนินการออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุและผู้พิการตามโครงการส่งเสริมใส่ใจดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุและผู้พิการในพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามที่เทศบาลตำบลบ้านกลางร่วมกับศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและผู้พิการตำบลบ้านกลางนะเจ้า อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน คณะสงฆ์ตำบลบ้านกลาง และภาคีเครือข่ายนะเจ้าได้มีการวางแผนในเรื่องของการออกปฏิบัติการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุและผู้พิการนะเจ้าจำนวน สี่สิบห้า รายด้วยกันนะเจ้า ตามที่ได้มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการสนับสนุนการจัดบริการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงนะเจ้าในเรื่องของการออกสำรวจการประเมินผู้สูงอายุและผู้ที่พิการติดบ้านติดเตียงบ่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะเจ้าตามความจำเป็นเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของกองทุนหลักประกันสุขภาพในพื้นที่ตำบลบ้านกลางนะเจ้า เพื่อเป็นการดูแลแล้วก็เป็นการเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงที่ต้องมีผู้ดูแลนะเจ้ารวมจนถึงผู้พิการนะเจ้า ดังนั้นก็เลยได้มีการกำหนดในเรื่องของการออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุและผู้พิการนะเจ้า ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเจ้า สำหรับแผนการปฏิบัติการออกเยี่ยมเยียนบ้านผู้สูงอายุและผู้พิการตามโครงการใส่ใจดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและผู้พิการตำบลบ้านกลางนะเจ้า ประจำปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่เก้านะเจ้าจะเริ่มในเวลาประมาณบ่ายโมง ก็จะออกเยี่ยมเยียนบ้านผู้สูงอายุและผู้พิการหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบสองนะเจ้า วันที่สิบพฤศจิกายนเวลาเก้าโมงนะเจ้าหมู่ที่ห้าและหมู่ที่เก้า วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเวลาประมาณเก้าโมงเป็นต้นไปนะเจ้าหมู่ที่สองและหมู่ที่แปดวันที่สิบสองพฤศจิกายนหมู่ที่สามและหมู่ที่สิบเอ็ดนะเจ้าวันที่สิบสามพฤศจิกายนหมู่ที่สี่และหมู่ที่สิบวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะเจ้าหมู่ที่หกและวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะเจ้าลงพื้นที่เยี่ยมเยียนบ้านผู้ป่วยผู้สูงอายุและผู้พิการหมู่ที่เจ็ดนะเจ้าก็เป็นแผนการปฏิบัติการออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุและผู้พิการนะเจ้าตามโครงการส่งเสริมใส่ใจดูแลสุขภาพผู้สูงอายุและผู้พิการในพื้นที่ตำบลบ้านกลางประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเจ้าระหว่างวันที่เก้าถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าเป็นข่าวการก่อสร้างปรับปรุงถนนคสล ถนนสายต่างบ้านที่ ศรีบุญยืนหมู่ที่สี่บ้านสันปะฝ้ายหนองเป็ดในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้า ตามที่เทศบาลตำบลบ้านกลางได้รับจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะเจ้าซึ่งขณะนี้ก็มีการดำเนินการในเรื่องของการก่อสร้างถนนเส้นดังกล่าวนะเจ้าระยะเวลาดำเนินการประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะเจ้าแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะเจ้าดังนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องตีใจเส้นทางสัญจรไปมานะเจ้าบริเวณถนน เส้นสันปะฝ้ายบ้านศรีบุญยืนหมู่ที่สี่บ้านสันปะฝ้ายหนองเป็ดตำบลบ้านกลางนะเจ้าเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะนะเจ้าแล้วก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วถึงกันตวยนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งนะเจ้าเป็นข่าวจากโรงพยาบาลละปูนในเรื่องของการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แพทย์หญิงภาวินีเอี่ยมจันทร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลละปูนนะเจ้าขอเชิญชวนปีน้องประชาชนทุกหมู่เหล่ารวมพลังโดยการบริจาคโลหิตด้วยโรงพยาบาลละปูนร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดละปูนได้มีการกำหนดออกหน่วยรับบริจาคโลหิตตามสถานที่ราชการรวมจนถึงสถานประกอบการต่างๆนะเจ้าประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังต่อไปนี้ วันที่ สาม พฤศจิกายน เวลาประมาณ แปดโมงเป็นต้นไปนะเจ้า บริษัทเพนโดราโปรดักชั่นจำกัด วันที่ ห้า พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกา บริษัทฮานาไมโครอิเล็กทรอนิกส์จำกัด วันที่ แปด พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกานะเจ้า ห้างสรรพสินค้า บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะเจ้า บริษัทฮานาไมโครอิเล็กทรอนิกส์จำกัด วันที่ สอง พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณห้างสรรพสินค้าแจมฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป บริษัทเคฮินไทยแลนด์จำกัด วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป บริษัทมูราตาอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัด และวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะเจ้า เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ตีบริษัท อ่า Performance Manufacturing จำกัดนะเจ้า สำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะร่วมบริจาคโลหิต สามารถบริจาคได้ณหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลลำพูนได้ในช่วงวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวนะเจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้าเป็นข่าวจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำพูนนะเจ้า สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำพูนขอแจ้งประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการรับบริการข้อมูลคำปรึกษาการค้าระหว่างประเทศ สำหรับการขอรับคำปรึกษาด้านการค้าส่งออกกับวิถีชีวิตใหม่นะเจ้าก็เป็นการวิถีการเป็นการขายสินค้าผ่านออนไลน์ด้วยระบบ Zoom นะเจ้าก็จะเป็นการสะดวกสบายโดยวิธีการง่ายๆนะเจ้าก็คือมีเพียงสี่ขั้นตอนด้วยกันนะเจ้า ขั้นตอนแรกท่านจองวันแล้วก็เวลานะเจ้าท่านสามารถจองวันเวลาสถานที่ที่สะดวกคุยออนไลน์ที่จะต้องการขอรับคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญได้สามช่องทางด้วยกันนะเจ้า ช่องทางแรกสายตรงหนึ่งหกหกเก้านะเจ้า ช่องทางที่สองเป็นการสนทนาออนไลน์ผ่าน ไลน์ หรือว่าผ่านแชทแอปพลิเคชันของ ดี ไอ ที พี Touch นะเจ้า แล้วก็ช่องทางที่สามก็คือช่องทาง Facebook นะเจ้า ก็คือ Appointment A P P O I N T M E N T นะเจ้า แล้วก็วิธีการที่สองนะเจ้าก็เป็นการยืนยันเวลา ก็คือท่านจะได้รับอีเมลยืนยันวันแล้วก็เวลาการเข้าร่วมรับคำปรึกษาระบบวิดีโอ Zoom แล้วก็ท่านจะได้รับรหัสเข้าห้อง Zoom และขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม Zoom นะเจ้า ขั้นตอนที่สามนะเจ้าเป็นการเตรียมอุปกรณ์ก็คือท่านติดตั้งโปรแกรม Zoom ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือที่ท่านมีอยู่นะเจ้าโดยวิธีการขั้นตอนรายละเอียดก็จะมีการจัดส่งให้ท่านทางอีเมลพร้อมกับการยืนยันนัดหมายนะเจ้าและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการพูดคุยออนไลน์ซึ่งเมื่อถึงเวลานัดหมายนะเจ้าท่านจะได้รหัสล็อกอินท่านใช้รหัสล็อกอินที่ท่านได้รับนะเจ้าล็อกอินเพื่อเข้าร่วมขอรับคำปรึกษานะเจ้าทั้งนี้ท่านสามารถจะส่งรายละเอียดบริษัทรายละเอียดเนื้อหาสินค้าเบื้องต้นก่อนได้นะเจ้าเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่สามารถจะเตรียมหาข้อมูลล่วงหน้าแล้วก็ ให้คำปรึกษาข้อมูลได้ครบถ้วนตามคำปรึกษาตามวันเวลาที่ได้มีการยื่นนัดกันเอาไว้นะเจ้าก็เป็นการเพิ่มความ สะดวกสบายแห่งช่องทางหนึ่งนะเจ้าเป็นการขอรับคำปรึกษาด้านการค้าส่งออกผ่านวิถีชีวิตใหม่ออนไลน์นั่นเองนะเจ้าติดตามสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำพูนได้มีการแจ้งเอาไว้นะเจ้าสำหรับท่านที่อยากจะสอบถามข้อมูลหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะเจ้าก็สามารถโทรมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง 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 แปด สี่ ศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง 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 แปด สี่ ในวันและก็เวลาราชการนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางเกาะได้หมดลงแล้วต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังวันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาเศร้าผู้ประกาศและนายวรรณพงษ์นินโขงเจ้าหน้าที่ควบคุมเสียงก็ต้องขอลาไปก่อนปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้าสำหรับวันนี้
Audio Jungle. Audio Jungle.